Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีเพิ่มยอดวิว Facebook ค่ะ การเพิ่มยอดวิว Facebook นะคะ เป็นวิธีที่ทำง่ายปลอดภัย แล้วก็ไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ วิธีนี้เนี่ยเราใช้แค่เพียงลิงก์ Facebook เท่านั้นนะคะในการเพิ่มวิว แล้วก็ขั้นตอนการทำนะคะ ต้องบอกเลยว่าถูกต้องตามหลักของ Facebook ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนเลยค่ะ รับรองว่า Account ปลอดภัยแน่นอน ซึ่งโดยส่วนตัวนะคะ เราเองเนี่ยทดลองทำไปแล้วหลายครั้ง Account ก็คือปลอดภัยดีค่ะ เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบ
เริ่มจากนะคะเข้าโปรแกรม ไลน์ ค่ะ แล้วก็เพิ่มเพื่อนพิมพ์ at sign follow and like สามารถพิมพ์ตามด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ จะเป็นร้านของ Follow Emergency ค่ะ วันนี้อุ้มจะซื้อบริการวิว Facebook นะคะ และนี่ก็คือราคาโปรเพิ่มวิว Facebook ค่ะ เริ่มต้นที่ ห้าร้อย วิว หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ไปจนถึง หนึ่งแสน วิวนะคะ วันนี้นะคะ อุ้มก็จะทดลองที่ ห้าร้อย วิวก่อนนะคะ หลังจากที่เรานะคะเลือกแพ็กเกจเรียบร้อยเนี่ย แอดมินเขาก็จะส่งสลิปให้เราโอนเงินค่ะ ซึ่งเป็นหน้าตา คิว อาร์ Code แบบนี้เลยนะ เพื่อนๆสามารถเซฟรูปภาพนี้ลงเครื่อง แล้วก็นำไปสแกนจ่ายได้เลยค่ะ เมื่อเราโอนเงินนะคะ ก็อย่าลืมแจ้งสลิปนะ พอเราโอนเงินเรียบร้อยนะ แอดมินเนี่ยก็จะเริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ
หลังจากโอนเงินนะคะ ให้เราส่งลิงก์วิดีโอให้แอดมินได้เลยค่ะ วิธีทำก็คือเข้าไปที่ Facebook นะคะ เลือกมาหนึ่งคลิป กดคำว่าแชร์ค่ะ แล้วก็เลือกคัดลอกลิงก์ ให้เรานำลิงก์ที่ได้นะคะ มาวางในแชทแบบนี้เลยนะ ส่งให้แอดมินเท่านี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ไปรอยอดขึ้นได้เลย ก่อนเริ่มงานนะคะ แอดมินเนี่ยก็จะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อน ยอดเดิมของอุ้มนะคะ มีอยู่ที่หกวิวค่ะ โอเคค่ะ ระหว่างรอยอดขึ้นนะคะ เราก็มา refresh หน้าจอเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้เป็นยอดเริ่มนะ รอไม่นานนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ยอดวิว Facebook ของเราขยับขึ้นไปอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบเก้า วิวแล้วค่ะ แล้วซึ่งจับเวลานะคะ หนึ่งนาทีเนี่ยยอดวิวก็เพิ่มขึ้นแล้วนะคะ สรุปแล้วร้านนี้ทำได้จริงค่ะ ไม่ขายฝันแน่นอน
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนวิธีเพิ่มยอดวิว Facebook จากในคลิปนะคะจะเห็นแล้วว่าจำนวนวิว Facebook เพิ่มขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ สรุปแล้วนะคะร้านนี้ทำได้จริงไม่ขายฝันแน่นอน หากคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ at sign follow and like รายละเอียดนะคะตามด้านล่างเลยค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเขาก็มีแอดมินเนี่ยคอย standby คอย support ตลอดเวลาเลยค่ะ รับรองว่าเพื่อนๆนะคะ สามารถปรึกษาได้ทันท่วงทีแน่นอน ส่วนคนไหนนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วชื่นชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยค่ะ ในส่วนของวันนี้คือต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย